นะครับผมความร้อนจะทั่วถึงสม่ำเสมอกันหมดนะครับผม จะสุกทั่วถึงกันหมด ผมให้เวลาในตรงนี้แค่10 นาทีเองนะครับผมให้เวลา10 นาทีเพื่อสุก มั่นใจสุกแน่นอนครับถ้าถึง10 นาทีนะครับผม กับข้าววันนี้นะครับผม อาหารกลางวันนะครับพักเที่ยงนะครับพักกลางวัน ที่จะทำก็มีปลาดุก3ตัวนะครับ ปลาดุก3ตัวแล้วก็มีกระหล่ำนะครับ แล้วนะครับนี่ใบ หอมนะครับผักชีฝรั่งแล้วก็นี่ก็ พริกลูกโดดครับ ในนี้มีในครกนี้มีตะไคร้แล้วก็มีกระเทียมแล้วก็มีหอมหัวใหญ่นะครับข้างล่าง แล้วก็ รากผักชีฝรั่งนะครับแล้วก็ใบมะกรูดครับ ตามด้วยเครื่องปรุงนะครับมีรสดีมีเกลือนะครับอยู่ในนี้นะครับผสมลงไปผมหยอดใส่ซอสหอยนิดนึงนะครับผม ที่จะทำนะครับก็ อุปกรณ์ที่จะทำเราก็ มีตรงนี้ครับกระทะนะครับ ผมจะทำเมนูนึ้งปลาดุกนะครับ นึ้งปลาดุกใส่กระทะนะครับว่าจะทำยังไงจะเป็นยังไงนะครับไอตัวที่จะใส่นึ่งนะครับคือตัวนี้นะครับ ผม นี่คือหม้อนึ่งนะครับหม้อนึ่งปกติจะเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับ หม้อนึ่งเรานะครับ ผมซื้อมาแล้วผมก็ ทำการ ปาดก้นนะครับ ปาดก้นแล้วเอาตรงนี้มาเป็นตะแกรงข้างล่างนะครับเอาลงข้างล่าง นะครับ นี่นะครับเจาะรูเป็นอย่างนี้นะครับ เราคอยดูกันนะครับว่าจะเป็นยังไงนะครับเราจะนึ่งข้าวเหนียวก็สุกเร็วมากนะครับสุกเร็วมากๆเราจะเอาน้ำใส่กระทะแล้วก็เอาลงอย่างนี้นะครับ แล้วก็ใส่น้ำนะครับผมแล้วก็เราจะนึ่งอะไรก็ได้นะครับเราก็ปิดฝานะครับ จะลักษณะจะเป็นอย่างนี้นะครับ นึ่งใส่กระทะนะครับเราเติมน้ำเอาตรงด้านล่างนี้นะครับตรงนี้นะครับ สุกเร็วมากนะครับแป๊บเดียวนะครับนึ่งข้าวเหนียวก็สุก อ่อนนุ่มหมดทุกเม็ดนะครับสุกหมดทุกเม็ดนะครับข้างล่างข้างบนข้างเดียวเลยนะครับผมเพราะความร้อนทั่วถึงหมดนะครับเพราะเป็นหม้อนึ่งอลูมิเนียมอยู่แล้วนะครับผม จะใช้นึ่งไก่นึ่งอะไรก็ได้นะครับอาหารที่เราชอบนะครับผม นี่ผมก็ใช้ วันนี้ใช้นึ้งปลาดุกนะครับเดี๋ยว ขั้นตอนผมหั่นปลาดุกเรียบร้อยผมใส่ตรงตัวนี้แล้วผมจะเอาลงหม้อนะครับผมจะเอาลงหม้อใส่หม้อนึ่งนะครับผมแล้วก็ทำการปิดฝานะครับแป๊บเดียวนะครับผมจะทำให้ดูนะครับผมโอเคนะครับ มาดูกันนะครับ ครับอันนี้ผมหั่นปลาดุกเสร็จเรียบร้อยนะครับ หั่นปลาดุกเสร็จเรียบร้อยครับตอนนี้เพราะว่าตอนหั่นผม ใช้สองมือนะครับเพราะว่ามือหนึงต้องหยิบแล้วก็มือหนึงก็จับมีดครับผมถ่ายไม่ได้นะครับผมก็ถ่ายเองมันลำบากครับผมหั่นเสร็จเรียบร้อยนะครับลง ถ้วยใบนี้แล้วนะครับส่วนผสมของปรุงก็เอาเทลงเลยนะครับผมจากในครกนะครับผมเทลงนี้นะครับผม นี่ครับ จะเป็นอย่างนี้นะครับ นี่ส่วนรากของผักชีฝรั่งครับผม ในครกมีติดนิดนึงนะครับ ส่วนผสมกับเครื่องปรุงนะครับในครกนะครับผม แป๊บเดียวนะครับหยดน้ำลงนิดนึงก็ได้นะครับผมล้างตรงในครกนะครับ จะได้เข้มข้นโอเคนะครับ เสร็จเรียบร้อยนะครับ ไม่คนเข้ากันเท่าไหร่ก็ไม่เป็นไรนะครับทุกอย่างมันจะซึมลงเข้าหากันหมดนะครับเพราะการวิธีการนึ่งนะครับจะซึมเข้าหากันหมดนะครับ โอเคนะครับ ทีนี้ ผมจะเอาตรงที่ผักลงก่อนนะครับผัก กระหล่ำลงนี่เลยนะครับ ลงใน หม้อนึ่งในรอบนี้แหละครับผม โอเคนะครับ เรามีช่องว่างอยู่นะครับผม มีช่องว่างอยู่นะครับ แล้วเราก็เอาถ้วยตรงใบนี้ลงเลยนะครับ ขยับลงได้ โอเคนะครับ ไม่พลิกคว่ำอะไรนะครับโอเคแน่นดีครับแน่นหนา ไม่ต้องห่วงอะไรแล้วครับตอนนี้ ขั้นตอนต่อไปก็คือ เติมน้ำเลยนะครับผม เติมน้ำครับ น้ำเราดูถ้ามันแห้งเราก็เติมได้นะครับข้างๆนะครับผมโอเคนะครับตอนนี้ก็เปิดสวิตช์ไฟได้เลยนะครับผม ก็เปิดไฟได้เลย นะครับ ถ้าได้เดือดแล้วเร็วมากครับกระทะ แบบนี้นะครับ ถ้ามันได้เดือดแล้วก็สุดยอดครับรวดเร็วทันใจนะครับ เช็คอีกทีนะครับแน่นหนานะครับ เป็นลักษณะอย่างนี้นะครับ เติมน้ำลงไปอีกนะครับ โอเคนะครับ อันนี้ก็ ผมจะใส่พริกลูกโดดเข้าไปนะครับ ใส่ตรงข้างบนเลยก็ได้ครับไม่เป็นไรครับ ใส่ข้างบนแต่ใบหอมผมจะยังไม่ใช้นะครับใบผักชีฝรั่งนะครับจะใส่ทีหลังนะครับผม จะใส่ทีหลังใกล้เราใกล้จะเรียบร้อยตรงนั้นละจะสุกเรียบร้อยแล้วก็ใส่ก็ได้ครับ โอเคนะครับ ผมปิดฝาเลยนะครับตอนนี้ ครับ ปิดฝาดูก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ โอเคนะครับปล่อยทิ้งไว้นะครับก็ดูว่าใช้เวลาไม่นานนะครับไม่ถึง10 นาทีก็สุกนะครับ โอเคนะครับผม แล้วเรามาดูกันนะครับว่ามันสุกแล้วจะเป็นยังไงครับ ครับดูอายนะครับ ความร้อนจะทั่วถึงหมดนะครับผมความร้อนจะทั่วถึงสม่ำเสมอกันหมดนะครับผม จะสุกทั่วถึงกันหมด ผมให้เวลาในตรงนี้แค่10 นาทีเองนะครับผมให้เวลา10 นาทีเพื่อสุก มั่นใจสุกแน่นอนครับถ้าถึง10 นาทีนะครับผมแต่ที่จริงไม่ถึง10 นาทีก็สุกแต่ผมเอาความชัวร์นะครับปลาดุกนะครับ แต่ถ้าเป็นไก่นะครับถ้าเป็นไก่จะใช้เวลานานสักหน่อยนะครับเพิ่มเวลาเข้าไปสักหน่อยเพราะว่าไก่เราแล้วแต่เรา จะนึ่งแบบไหนนะครับเราจะสับเป็นชิ้นหรือว่าเราจะนึ่งทั้งตัวก็ได้นะครับแล้วแต่ขนาดของหม้อนึ่งแบบนี้นะครับ ไก่ลงทั้งตัวเลยก็ได้นะครับเขายัดแบบว่าเครื่องปรุงอะไรเข้าข้างในนะครับไก่ที่เราที่เขา จกก้นมาแล้วนะครับพอทำความสะอาดข้างก้นข้างในเอาเครื่องในอะไรออกหมดแล้วเราก็เอาเครื่องปรุงยัดเข้าข้างในได้นะครับในตัวไก่ถ้าเราจะนึ่งนะครับ สำหรับวันนี้ผมให้ดูนึ่งปลานะครับ เดี๋ยวผมตอนนี้ผมเอาผักลงนะครับแล้วก็จะได้ ยกหม้อออกนะครับ จะเป็นอย่างนี้นะครับ ตอนนี้ผมก็จะเอา หอมใส่นะครับ โรยหน้าเลยนะครับผักชีโรยหน้านะครับ เดี๋ยวก็จะยุบนะครับ ฝานิดนึงนะครับแป๊บนึงก็ จะทำการปิดไฟอะไรเรียบร้อยก็เอาออกใส่จานรับประทานนะครับผม นี่ผมปิดไฟเรียบร้อยนะครับปิดไฟเรียบร้อยนะครับเปิดฝาดูนะครับ ครับก็จะประมาณนี้ครับผักยุบเรียบร้อยนะครับผมส่งกลิ่นหอมมากนะครับตอนนี้ เดี๋ยวผมจะเอาออกใส่จานนะครับมาดูกันครับหน้าตาจะเป็นอย่างไรนะครับผม ครับผมตักใส่จานแล้วนะครับ ใส่จานเรียบร้อยนะครับเทลงใส่จานแล้วนะครับจากถ้วยใบนั้นนะครับ ก็หน้าตาลักษณะก็จะเป็นอย่างนี้นะครับผม ปลาดุกนึ่งกระทะนะครับผม เอากระหล่ำนะครับ ก็ ประมาณนี้นะครับรับประทานได้นะครับ สุกครับผมสุกแน่นอนครับผม สุกทั่วถึงกันหมดนะครับผม ก็ คลิปนี้ก็ จบเท่านี้นะครับผมขอบคุณที่เข้ามารับชมนะครับ ฝากกดติดตามด้วยนะครับผมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์นะครับขอบคุณมากๆนะครับ ที่เข้ามารับชมเป็นแรงใจนะครับผม สำหรับหม้อนึ่งก็เป็นอย่างนี้นะครับผม เดี๋ยวผมยกดูกันดูว่าน้ำหมดไหมครับผมก็ดูอยู่นะครับน้ำอยู่ในขอบของหม้อนึ่งพอดีนะครับโอเคนะครับยังเหลือนะครับน้ำถ้ามันแห้งเราก็ดูเราก็เติมนะครับถ้าเราใช้เวลานานนะครับนึ่งอย่างอื่นนะครับ โอเคนะครับน้ำเราเติม มันก็อยู่ได้ ไม่ถึงนะครับ เต็มกระทะถึงจะใส่น้ำเต็มกระทะก็ไม่ถึงตรงก้นหม้อนึ่งนะครับก้นหม้อนึ่งก็สูงอยู่นะครับ สูงอยู่นะครับพอจากปากหม้อนึ่งนะครับเราก็ใส่ตะแกรงนี้ลงไปนะครับโอเคนะครับคลิปนี้ก็ขอจบเท่านี้นะครับขอบคุณมากๆครับผม